ครั้งแรกไม่คิดว่าจะได้ความรักและความเมตตาในการไว้วางใจในการทำงานในสภาเยอะมาก สี่หมื่น กว่าคะแนน มันทำให้เรามีกำลังใจในการทำงาน และมีความมุ่งหวังว่าต้องทำงานให้ดีที่สุด แต่กลับกลายเป็นว่าเราเป็นฝ่ายค้านที่มีจำนวนสสเยอะที่สุดในสภา แต่ก็แล้วแต่ คือถึงจะเป็นสสฝ่ายค้านหรือจะเป็นสสฝ่ายรัฐบาล หน้าที่ของสสที่ได้ต้องมารับใช้พี่น้องประชาชน คือทำงานเพื่อประชาชน สี่ปีที่ผ่านมานะคะ งานประจำเราเลยก็คืองานในสภา รวบรวมสิ่งที่ประชาชนต้องการ มานำเสนอในสภา งานนอกสภาคือการทำงานในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นการดูช่วงถนนหนทางสิ่งต่างๆที่ประชาชนเดือดร้อน และเราก็ประสานงานให้ วันนี้ดิฉันนำเรียนเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน เป็นความต้องการจุดกลับรถทางหลวงหมายเลข สองสามหนึ่ง หน้าร้านอาหารกกขาม
ขอไฟฟ้าส่องสว่าง ถนนทางหลวงหมายเลข สองสองหนึ่งสาม อำเภอนาเยีย จังหวัดอุบลราชธานี
ขอสนับสนุนงบประมาณก่อสร้างระบบระบายน้ำพร้อมทางเท้าจากบริเวณหน้าโรงพยาบาลวารินชำราบไปจนถึงโรงเรียนวารินชำราบ
และได้โปรดจัดสรรงบประมาณเพื่อได้รับการก่อสร้างหอประชุมหลังใหม่ของอำเภอวารินชำราบ
ของบประมาณ ไปจัดการถนนเส้นทางหลวงสองสี่บ้านมดงามตำบลเมืองศรีไข่ฝากความหวังกับท่านประธานผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ ตั้งแต่ได้รับเลือกตั้งเข้ามาเป็นสส จำได้ว่าประมาณเดือนสิงหาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยคือน้ำท่วมใหญ่จังหวัดอุบลน้ำมาเร็วมากประชาชนหลายคนขนของออกไม่ทัน เกิดวิกฤตที่ทำให้ถึงกับสิ้นเนื้อประดาตัว สัตว์เลี้ยงน้อยใหญ่เนี่ย ตายเป็นจำนวนมากมันทำให้เราเกิดอาการรู้สึกว่าเฮ้ย หน้าที่เราเนี่ย มาแล้วนะต้องทำแล้วนะเราเป็นคนที่อยู่ติดพื้นที่เวลาชาวบ้านลำบากเดือดร้อนเนี่ยเราเห็นกับตาเราสัมผัสได้ไม่ว่าจะเป็นถุงยังชีพหรือประสานส่วนต่างๆให้เข้ามาคอยช่วยเหลือพี่น้องประชาชน กลางปีน้ำท่วมปลายปีมาเจอโควิดโควิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองปีสิ่งที่เราทำเราทำเพราะว่าเห็นว่าประชาชนทุกคนคือญาติ หลายคนโทรมาร้องไห้ บอกว่าท่านสสตอนนี้หนูอยู่จังหวัดชลบุรีหนูอยู่กรุงเทพหนูอยู่สมุทรปราการสมุทรสาครโรงงานปิดแล้วมีคนป่วยเป็นโควิดหนูไม่มีรถกลับบ้านหรือตัวเองติดโควิดแต่ไม่มีโรงพยาบาลหรือสถานที่รักษานั่นคือสิ่งที่เราห่วงใยเขาที่สุดถ้าคิดว่าเขาเป็นญาติเราเป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่เราไม่มีสถานที่รักษาตรงนั้นเขาจะอยู่ยังไง สิบสี่ วันที่จะต้องกักตัวและอีก สิบสี่ วันที่ต้องทำการรักษาคนที่หาเช้ากินค่ำอยู่ยังไงนี่คือสิ่งที่เราคิด นำซ้ำปีสุดท้ายล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่จังหวัดอุบลและเป็นน้ำท่วมใหญ่ที่ท่วมอีสานเกือบทั้งหมดเพราะฉะนั้นทุกจังหวัดต่างช่วยเหลือตัวเองให้ได้จังหวัดอุบลราชธานีเป็นจังหวัดที่น้ำท่วมซ้ำซากแต่เวลาน้ำแล้งเก็บน้ำไม่ได้หากพรรคเพื่อไทยได้เข้ามาแล้วเราได้เป็นรัฐบาลสิ่งที่เราแก้ไขคือวิธีป้องกันน้ำท่วมการระบายน้ำที่ดีในยุคของท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้ออกแบบมาแล้วว่าเป็นการระบายน้ำทำเขื่อนทำฝายมาตั้งแต่ต้นน้ำแม่น้ำมูลแล้วก็ต้นน้ำแม่น้ำชี ถ้าได้ทำตั้งแต่ตอนนั้นอุบลราชธานีไม่ได้ท่วมหนักขนาดนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะผู้สมัครสสเบอร์สิบเอ็ดนะคะเด้อ พี่น้องจะต้องได้เงินเยียวยาก่อนที่น้ำสิลด
เอาส่วนเศร้าเร็วๆด้วยค่ะทุกคนไม่เป็นกำลังใจให้ขอบคุณค่ะ
ให้ได้เป็นสสคือความคิดความหวังเด้อ
ขอขอบคุณประชาชนคนไทยทุกท่าน ที่เมตตาและเล็งเห็นว่าพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่เป็นทางออกให้กับท่านเพื่อจะนำพาประเทศไทยเข้าสู่ สภาวะเศรษฐกิจ ที่ดีขึ้นขอบคุณ ชาวอำเภอวารินชำราบ ขอบคุณชาวจังหวัดอุบลราชธานี ที่เมตตาให้ Kittunya วาจาดี เปิ้ลคนนี้ได้เข้าไปทำงาน ยังไงก็แล้วแต่เราจะทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนสี่ปีที่ผ่านมามีความยินดีและภูมิใจเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ได้ทำงานและพัฒนาอำเภอวารินชำราบให้ดีและ อยากจะทำให้ดียิ่งขึ้น
เฮงๆนะคะ
โชคดีโชคดีหมานหมานชนะเลิศ
พ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากใจของเฮาแม่นบ่
พี่น้องคะ ขอโอกาสพรรคเพื่อไทยขอโอกาสเปิ้ล Kittunya วาจาดีคนนี้เอาไปเฮ็ดงานต่อก่องานใหม่เลือกเปิ้ลไปใส่เลือกพรรคเพื่อไทยไปพัฒนาค่ะ